สวัสดีครับน้อังยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีคร บ
Channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับกล่องล่าสุดของโปเกมอนนั่นก็คือ
เน้นด้วยนะ
Black and White ครับผม
โอ้
นี่คือบล็อกล่าสุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นบล็อกที่เราจะเปิด meta ใหม่ๆ เหมือนกันนะครับ ก็
เขาเป็นชุดพิเศษปะ
ใช่จริงๆที่ญี่ปุ่นเป็นชุดพิเศษ แต่ว่าพอเป็นบ้านเราเนี่ยเกิดการรวมบล็อกก็คือมันก็เลยไม่ได้ดูพิเศษอะไรขนาดนั้น แต่ก็อ่ะเป็นหนึ่งในบล็อกที่มีเขาเรียกอะไรนะ AR นะ
เยอะ
ทุกใบเลย
ใช่
นะครับของในกล่องครับ
ของ
ยกเว้นพวก item อะไรพวกนี้จะไม่มี AR แค่นั้นเอง
อ่ะแต่ AR เนี่ยก็จะเป็นของภาค Black White เท่านั้น
ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเป็นครบรอบภาคหรือยังไงก็ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว
คิดว่าใช่นะ
เอาล่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เรียกว่าอะไรดี
แกะ
แกะพลาสติกก่อน ลืมบอกน้องๆครับ อย่าลืมนะครับเพราะพลาสติกต้องมีลายโปเกมอนนะครับ บนกล่องนะครับ
อ่า
เรียกว่าประมาณนี้เอาล่ะแล้วก็เหมือนเดิมครับกับรอยกุริโกะครับนี่
ฉีกสวยปะล่ะ
เหมือนเดิม ไม่สวยนะครับ
ขี
ฉีกกระจอกนะครับ คนฉีก เฮ้ย มันไหล
มันหลายของเราอยู่เหรอ
ไม่น่าใช่
ไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนเมื่อกี้เปิดมาฝากล่องมันไหลนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ไหลไป
นู่นนู่นนู่น
โกงไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้เรื่องใหญ่
เรามีทั้งหมด30ซองครับ1บล็อกนะครับ มาเปิดเลยดีกว่า
ทำไมมันจับดูหนาๆหรือว่าฉันคิดเองวะ
ไม่รู้แต่ว่าซองอันนี้สวยนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ย black and white พอดีนะครับ ข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งดำนะครับ ทั้งหมดมี172แบบบวกการ์ดพิเศษนะครับ
เฮ้ย
ถือว่าบล็อกค่อน
ฉันเปิดมาเจอขาวๆอ่ะ
อ้าวก็ใบไอ้นั่นไง
อ๋อเขาเปลี่ยนมาไว้ด้านหลังแล้วเหรอ
ก็ดีเหมือนกันนะ
คือ
เขาเปลี่ยนวิธีเรียงใหม่เหมือนกันนะเนี่ยด้านหลังเป็นใบแบบสอบถามนะครับ
ชัวร์
ก็เนี่ยเป็นใบแบบสอบถามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอใบ
เออ ดีเนาะ
หลังสุดปะหลังสุดก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิม ก็จะมาเป็นใบรองสุดท้ายโอเค ซึ่งมันก็เดี๋ยวนะฉันขอดูก่อน ว่าใช่ไหม ใช่มันเป็นใบรองสุดท้ายแต่ว่าเอ๊ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเพราะว่าซองฉันเจิดเปิดแล้วขาวหมดนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ของฉันก็ เป็นจี้
เป็นจี้ใหม่นะครับ
ก็ไม่ยังไม่ใช่
Prism Energy
ก็ยังไม่รู้ว่า
แต่ชุดนี้ฉันอยากได้ไอสิ่งที่เฮ้ยมันมีความใหม่ว่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงมันมีนี่เลชิแรมข้างล่างนะครับแล้วแบบสอบถามอยู่ข้างบนคือมีการบอกข้อมูลน้ำหนักโปเกมอนด้วย
แต่อย่าว่าของแกเลยของแกเป็นเซคอมว่ะ
ของ ก
ของฉันเป็นเลชิแลมว่ะ
็ประมาณนั้นนะครับก็อาจจะประมาณนี้ มีตัวอื่นไหมเฮ้ย เขาไม่มีธรรมดาเขามีจาโรด้าซะด้วย
เฮ้ย
คือต่อไปเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลบนไอ้นี่ด้วยนะ
แบบสอบถามว่ะ
ใช่
เออด
แต่ว่านี่ฉันเปิดมาสองซองขาวเฮ้ย
ี
ไม่ขาว มาอยู่ตรงกลาง
เอ้า
เอาละครับแล้วฉันได้เจโนเซกครับผม
เฮ้ยได้ตัวที่ใช
นี่คือตัวเล่นนะครับเจโนเซกเฮ้ยมาอยู่ตรงกลางใบที่3เลย
่ โอ้โห
เอาละครับพิสดารขึ้นไปอีก
บัฟฟอน <laughs> มา ของฉันถ้ามันอยู่ตรงกลางก็ อันนี้ปุ๊บเสร็จแล้วก็ หัวแหละ คิวเลมว่ะ
คิวเลมก็ดีคิวเลมก็ไม่แย่นะครับ
ทำอะไรได้เนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวฉันอธิบายก่อนคิวเลมเนี่ยถ้าโจมตีเนี่ยมันจะ ท่าแรกไม่มีอะไรครับใส่2จี้ตี50ส่วนท่าที่2เนี่ยมันจะใส่3จี้นะครับน้ำใสโจมตี130 แล้วก็โปเกมอนบน
อืม
<coughs> โปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวแต่ละตัวก็จะได้ damage จำนวนเท่ากับการ์ดรางวัลที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบไปแล้วคูณ10นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งท้ายเกมเนี่ยมันยิ่งตีแรงนะตีใส่
โอ้
bench ไปด้วยนะครับ
อืม
ประมาณนั้นลืมนี่จี้ปีซึมตอนแรกที่แกได้มา
เออ
ติดกับโปเกมอน basic เป็นทุกสีนะครับ
ง่าอ่ะต้องให้แกเป็นคนโชว์ต่อ
อันนี้เจโนเซกด้วยเจโนเซกก็คือหาโปเกมอนเหล็กนะครับที่เป็นวิวัฒนาการนะครับจากในสำรับขึ้นมือนะครับ 2ใบนะครับ
อ่า
เรียกว่ายาวๆแล้วทำไมเป็นบุฟฟอนวะ
ไม่รู้เป็นบอฟฟอนว่ะ
แต่ของฉันนี่คิวเลมก็มานะครับ
เอ้ย
เฮ้ยดีว่ะ
เออดูน่ารัก
ดูมีประโยชน์มากขึ้นแล้วนี่โทโกะนะคะ
โทโกะ
โทโกะครับก็การ์ดโปเกมอนวิวัฒนาการและการ์ดพลังงานอย่างละ1ใบนะครับเรียกว่า
ก็ดูดีนะ
อีโวด้วยได้พลังงานด้วยนะครับ
อืม
ถือว่าแต่ไม่ได้ติดนะคือหาอย่างเดียวนะครับสำหรับใบนี้นะครับสำหรับโทโกะนะครับ
อ่า
และใบนี้ครับใบกลางครับ ขาวโพลนครับอีกแล้วครับ 3ซองรวดนะครับ
โอเคจบ นี่ฟูริลิน ฟูริลิว
พูริว
มันริวหรือลินวะลูลินิว
พูลูริวพูลูริว
เออนี่ตัวนี้ต้องใช้
นี่ เรียกว่าเป็น meta ใหม่นะครับ
เป็นตัวที่ต้องใช้
meta ใหม่ล็อก item อีกแล้วนะครับ
ฟุ๊บไม่มีอะไรขาว
ขาวอีกแล้ว ได้เป็นอะไร
นี่ของเป็นคิวเลมว่ะ
เฮ้ยซ้ำว่ะคิดว่าจะมีสักกี่แบบฉันให้สัก10แบบแล้วกัน
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบตัวกล่องใหญ่
นี่จาโรด้านะครับไม่มีอะไร
เป็นตัวไอเนี่ย EX ป่ะ
นี่เป็นตัว EX ของรุ่น
อืม
อีวาพาเลสครับมาเรื่อยนะครับ ปึ๊บ และใบสุดท้ายครับ โอ้โห
อะไร
เฮ้ยฟอยล์มันไอ้นี่เลยว่ะ
ทะลุเลยเหรอ
ไม่ใช่ฟอยล์มันแบบใหม่อ่ะดูดิเลเซอร์แบบเงียบ
อ๋อเป็นฟอยล์แบบเหลี่ยมๆเอ้ยไม่ใช่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
อ่ะ ไอ้พวกนี้เนี่ยล่า <laughs> ไม่เคยมันเห็นมันเก่งนาทีนะไอ้พวกเทเลคิออนอะไรนะ
อืม ไม่รู้ว่ะ
ไอ้พวกน้องกวางอะไรพวกเนี้ย
เออ
แต่เคลดิโอมีลุ้นนะครับเคลดิโอเก่งนี่ใช่ไหมตอนที่ spoil มาเคลดิโอเก่งนะครับ
ใช่ คิวริโอเก่งนะ
ใช่แต่เนี่ยมันไอตัวที่มันเป็นคล้ายๆพวกเนี้ย มันไม่ค่อยเก่งอ่ะ
อืม โอ๊ยโอ๊ยดึงไม่ออกโอ้
น้องมังกร
ไอ้นี่โอโนโนคุส
โอ
โหเป็น้หัวแรมาเลย กิ้วกิ้วเนี่ยหัวแรอ้าวได้เซเลน เซเลน
เซเลนมันทำอะไรได้อะ
จั่ว3
โอ้โหเอามาทำไมเนี่ย
ก็ เพื่อนศัตรูคนแรก
เพื่อน โอ้โห
เข้าใจไหม
นี่และมันมีรูปใหม่จริงๆด้วยของฉันเป็นอะไรนะน้อง
บู รุนเจลอะ
บูรุนเจลนะครับนี่คือ meta ใหม่ที่มาคู่กับเซอร์ไนนะครับ ใบหลังสุดไม่มีอะไรครับ ใบถัดมาเอ้ยนี่อันนี้ก็เป็นดีกำไร้แห่งความกล้านะครับเอามาเล่นกับชื่ออะไรนะ
โอ
ไอ อะไรนะ
ตัวอะไรอะ
ชุดที่แล้วเอง
ชุดที่แล้วใครวะ
ไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนะน้องไฟอะอะไรนะ
ฮะ โฮโอ
ธาตุไฟเออไม่ใช่เออนั่นแหละไออีกตัวหนึ่งดิ
บักคูฟุน
เออสู้เล่นกับบาคุฟุนนะครับตัวนี้จะทำให้บาคุฟุนมันจะตีได้ออกไอ้นี่พอดี300นะครับ
แกอย่าว่าเลยฉันมี
แล้ว
เอโรฟุนว่ะ
รอ
นี่
ดีไหม
เอโรฟุนเปล่า
หมายถึงไอ้นี่ใบโฆษณาฮะ
เออ ใบโฆษณาว่ะ อะไรอ่ะ
AR
เอีย
สักตัวแต่ว่ามันเห็น
ขอแบบตัวมีประโยชน์เลยได้ไหม
ไม่มีได้นะเพราะว่าเนี่ยขอบมันเป็นในเนี่ยอะไรนะก่อสร้างอ่ะชัดแล้ว ก็ไอตัวก่อสร้างอ่ะชื่ออะไรนะ เนี่ย
โอ้โห
ชื่ออะไรนะด็อกโคเลอร์นี่เป็นไง
ไม่มีประโยชน์เลย อ่ะก็น่าจะตามไป นี่ เยลัมมี่
เต่า
เต่า อา
เฮ้ยฉันมีซา
บากุระ
ซันโดล่าแหละ
ว้าวน้ำตาคุณอะไร
ก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลโปเกมอนแบบคร่าวๆได้ดีนะครับ กู้คืนพลังงานนะครับ
ก็ถือว่าดี
และกู้คืนแล้วเป็น
น้องๆจะได้รู้ว่า
ตัวไหนหนักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะซาโตชิแข็งแกร่งขนาดไหนนะจอนจะได้ดูจากตรงนี้และอันนี้คือ
เออ หัวแรกอีกด้วย
ใช่เวเลซิออนนะครับก็ไม่เก่งดีนะครับ
มาครบแก๊งกันไหมเนี่ย
มาครบแก๊งมาครบแก๊งทุกตัวเลยมาครบเลย
นี่โดริวสือเนี่ยมีเปลี่ยนตัวด้วยนะ
แต่นี้เราเพิ่ง EX เอาเพิ่งออก2ใบเองนะ
เออก็อย่าพี่รีบดิ นี่อ่ะ เอ๋ร่างกลาง อ่ะไม่มีอะไรขาว
อุ้ย
วน
ฉันมีมาโรเอต้า เกือบลืมน้องแล้วเนี่ยตอน spoil มีคนว้าวกันเยอะนะครับแบบเมโรเอต้านะเพราะว่าตีได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ
เออของแปลกอะ
แล้วก็ อะไรเนี่ย โอ้
โทจอนโดปะ
เมียเช่านะครับ
มีเชียว
และ ขาวอีกแล้วอะ
ให้ขาวเยอะจัง
ทำไมฉันมีแต่ใบขาวๆวะ
อย่าว่าแต่แกเลยฉันก็ไม่ต่างกันนะหรอ
โอ้
เนี่ยวิตินี่
เฮ้ยวิกตินี่
เฮ้ยวิตินี่ตัวนี้น่ารักจังตัวนี้เป็นตัวเล็กนี่
ใช่
โหถ้าได้ AR จะดีมาก
ก็จริงตัวนี้แหละที่มีใบแดงนะแต่ไม่รู้ของไทยมีใบแดงหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ถ้าแบบ AR ก็ดีอ่ะน้องหันตูดมาน่ารัก
ใช่น้องหันตูดและนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้ย Tool Scrapper ครับอันนี้คือการ์ด
ประแจ
item ที่เราจะได้ใช้ในอนาคตนะครับก็คือถอดของติด2ใบในสนามครับ
ให้เขียวดีโอ
และ นี่เลย
อะไรอ่ะ
น้องอันนี้น้องเม่นอะชื่ออะไรนะ
ห้ามเม่นอะไรนะ
ไดเคนคิไม่ได้เจอในเวอร์ชันน้ำมานานแล้ว
เอออ๋อไปเจอชั้นเวอร์ชันมืด
นะครับ เจอแต่เวอร์ชันมืดนะครับ
นี่ น้องนั่งแรก โอ้ยวันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรมั้ง นี่ใบดิ เออมีอะไร
มีอะไร เอ้ยใช่แล้วกระชาก
บัฟฟลอน
โอ้โหตัวใหญ่มาเชียว บัฟฟอนนะครับเรียกว่า
บัฟฟอน
เขามีเกาะอยู่ลบ30นะครับเรียกว่าถ้าไปเล่นกับตัวเก่าเนี่ยลบไป60ลบไป90เลยนะครับสำหรับบัฟฟอนนะครับ
ตูต้องดีใจใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ว่าปกติก็ตีกันไม่ค่อยเข้าเลยนะ
เอ๊ะ น่าสิ
ชืบ และ
และ
ไอชืบ อ๋อต้องอีกใบหนึ่งใช่ไหม
เออน่า
ไอชื่อ
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ตัวธรรมดา
เอลูฟุน
และเอลูฟูนเหมือนรักกู230นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ท่าแรกนะครับเลือกการพลังสูงสุด3ใบจากฝั่งรับฝ่ายเราติดโปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบเรียกว่าเป็นแบบ ตัวแลมจี้เลยนะ
นั่นน่ะสิ
Wonder Control 50 ดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม damage เท่ากับการ์ดเทรนเนอร์ที่อยู่ในนั้นนะครับคือก็ ตีวัดดวงนะครับว่าเขามีเทรนเนอร์เยอะไหมนะครับ
อ่ะอันนี้โซลูอ่ะ มาอีกแล้ว อ้าวเออา
AR
อ้าว
โพครับไม่ใช่โจ
จาโอบู
เรียกว่า
ร่างกลาง
ร่างกลางของ
ได้ใช้กี่โมง แล้วก็เจอไอ้นี่ประแจ
ไม่รู้ เรียกว่า ถือว่า ดูดี
ไม่ได้ยังไม่ได้หันลุ้นเลย
แต่ว่าเราได้ item ค่อนข้างซ้ำเยอะนะหรือว่า item มันน้อยไม่รู้
ไอเทมอาจจะน้อยก็ได้
ลูกโป่งครับของดีครับอีกแล้วครับ item ติดครับทำให้ค่าหนีลดลง2นะครับและสุดท้ายของพี่ฟูเป็นแรธรรมดา
เป็น แห้งจัง
ไปพวกโวทารอสอะไรเนี้ยนานๆจะเห็นมันเก่งสักทีอะ
อันนี้เป็น อะไรเนี่ยวาชิบอน เฮ้ย
ใช่อะไรไหมใช่อะไรไหม
อะไร
SR ไม่ใช่โอ้โห
บูลุนเจล
เรียกว่า meta เลยนะครับ2 คู่เท่านั้นบูลูนเจลแต่ตอนนี้ได้มาแล้วตัวธรรมดาอุ้ย
อ่ะ
EX เราออก5ใบนะ
นั่นดิทำไมมันให้เยอะจัง
มันจะไม่มันปกติแต่ว่ามันหมดแล้วเท่ากับว่ามันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เออ
เท่ากับว่าตอนนี้เรารอลุ้น SR กันอย่างเดียวนะครับ และใบที่2เป็นโอ้โห
เซเลน
จั่วอีกแล้วครับ
<laughs>
ไม่เอาซีเอาไม่มีอะไรเลยครับเกลี้ยงอีกแล้วน้องหมีขี้มุกยืด
ชิบูยุ
จบกัน
นี่จาวูบูเมื่อกี้ อันนี้ปุ๊บ อันนี้ลิเก ตัวอะไรวะเนี่ย โมเมม และ โอ้ยขาว
จบกัน
อ้าวปลาไหลไฟฟ้าที่ต้องใช้
ชานี่อุ้ยเปิดมาเป็น
อุ๊ยเอ็น
N การวางพล็อตของ N เลือกการ์ดพลังงานที่ติดอยู่บนเว้น2ลูกย้ายไปติดที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับ อันนี้ดูว่าอาจจะได้ใช้ในอนาคตนะเผื่อถ้ามันมีตัวแรมจี้ได้นะครับ
นั่นน่ะสิน่าจะดี
และนี่อะไรคาราเต้โหยากเลยคาราเต้เนี่ยAR วะ AR น้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ด
ไอเนี่ยอะไรนะสวรรณาปะ
สวอนน่า
หง
น้องเป็ดที่โตไปเป็นหงส์นะครับตามเรื่องเลยนะครับ
น้องเป็นหง
เฮ้ยแล้วนี่ SR อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
แล้วกูเหลือ2ซองแล้วเนี่ย ถือว่าลูก
ฉันก็เหลือสองซองเหมือนกันอันนี้อะไร อ่ะ
โอ้โห
เมโลเอตต้าว่ะ ใครทักนะ
เมโรต้าครับอาบิของอาโบเรต้าครับโปเกมอนนี้แม้เธอแรกสุดก็สามารถใช้ท่าต่อสู้ได้นะครับใช้1จี้ตี30นะครับแต่ถ้าเธอตัดไปใช้ท่าโจมตีนี้อีกจะตีแรงขึ้นอีก80นะครับ ก็คือห้ามขึ้นลงด้วยนะ
นั่นน่ะสิเมโลเอตต้า
เมโลเอต้า
ได้ข่าวว่าคุณทักมันนี่
อ้าวแล้วยังไงตอนนี้
สองซองสุดท้ายไม่มีเหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับอ่ะ ยกเว้นแต่ว่าเราโชคดีจัดมีของทองแวว
ไม่น่ามีอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยครับชุดนี้ไปอย่างเงาเงา
เนี่ยไม่มีอะไรแล้วข่าว
แต่ EX ครบ5ตัวนะครับก็ถือว่าไม่แย่
มีงานวิจัย
งานวิจัยของศาสตราจารย์จูไนเปอร์
ในนี้เขาชื่ออะไร
คราวนี้ชื่อภาษาอารารากิ
อาราลากิ
อาราเล่
อาราเล่
เฮ้ยโปเกเกีย 3.0
ก็มีอยู่ในนี้ด้วยวะ
โอ้โหมีในนี้ทำไมมีเยอะแล้วและไปโอ้โหน้องหมา วันๆเล่นแต่การ์ดหมานะครับ
คุณนั่นแหละที่เล่นแต่หมาเนี่ย นี่ ปุ๊บเป็นหมีขี้มูกยืดทันเบ
เนื่องจาก ว่าปีนี้เป็นปีหมานะครับเราก็จะเล่นหมา เหรอ
ใช่เหรอไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
โอ้โห
เชื่อไปแล้ว คาราเต้แก
ฉันว่ามันหมดแล้วล่ะ
โดเรเดียครับแล้วสุดท้าย เวบิ๊กยังไงล่ะ
วีบิ๊ก
โอ้
นี่ของเราไม่เหลือแล้วล่ะ
ไม่เหลือแล้วดึงเลย
ดึงแล้ว หมดแล้ว
เฮือและ support
ตัวตลกว่ะ
ตัวตลกนะครับตัวตลกบอกว่า ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับนำการ์ดบนมือของแต่ละคนสับกลับเข้า deck ครับหลังจากนั้นทอยเหรียญ
คอยเรียน
ถ้าออกหัว เราจั่ว5ฝั่งตรงข้ามจั่ว3นะครับถ้าออกก้อยฝั่งตรงข้ามจั่ว3เราจั่วเอ้ยถ้าออกก้อยเราจั่ว3ฝั่งตรงข้ามจั่ว5นะครับ
อย่าไปเล่นเลยนะ
อยากเสี่ยงดวงไหมล่ะครับ จัดไป
<laughs> อย่าไปเล่นเลยนะ
เอาละครับวันนี้เราก็จบคลิปไปแบบเจ๊งๆนะครับและนี่คือ
เมโลเอตตา
เมโลเอตตาที่ใครถามหานะครับ
ใครถามเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมาแล้วนะครับ
คุณนั่นแหละชอบทัก
<laughs> เอาละครับเราก็จากกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้พวกเราสองคนลาไปเลย ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
บัที่เข้ามารับชมนะครับ
บ มารับชมนะครับ